สวัสดีครับผม1 Evo Solar Cell นะครับอยู่กุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์ หากไปถึงสี่แยกกุชินารายสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาไปทางบิ๊กซีพลทอง เจอร้านต้นกล้าเลี้ยวขวานะครับ ขับมาประมาณ100 เมตรนะครับก็จะเจอร้านเรา1 Evo Solar Cell อยู่ฝั่งซ้ายใกล้ๆกับร้านต้มตำอุดรส้มตำอุดร แล้วก็ร้านอาหารตามสั่งมะยมนะครับอยู่ระหว่างตรงกลางเป็นห้องกระจกนะครับ วันนี้เรามาหย่อนปั๊มให้กับ วัดของเรานะครับ750 วัตต์ 13 คิว ใช้แผงทั้งหมด 3 แผงด้วยกัน อีก1แผงใช้กับปั๊มชักโซลาร์เซลล์500 วัตต์ 24 โวลต์ ซึ่งมีมาก่อนหน้านั้นแล้ว บ่อนี้บ่อ ขุดมือนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะได้หรือเปล่าต้องทำการปรับปรุงอีกนะครับถึงจะสามารถใช้เกิดประโยชน์ กับส่วนรวมได้มากกว่านี้ ก็ช่วงนี้คือมาทดสอบก่อน วันนี้ไป ติดตั้งนะครับก็มีฝนตกมีพายุเข้าพอดี ก็เลยทดสอบดูน้ำก็ไหลนะครับ แล้ววันต่อมา วันที่ 6 เมษาก็ไปทดสอบในช่วงเช้านะครับ น้ำ 13 คิวไม่ต้องพูดนะครับอย่างที่เห็นเลย แรง ใช้ในการเกษตรนะครับหากว่าเป็นไปได้ บ่อสะอาดแล้วนะครับบำบัดแล้วก็จะใช้ในการ ใช้รดน้ำต้นไม้ จะได้ประหยัดไฟประหยัดน้ำใช้ระบบโซลาร์เซลล์ รดต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้ ในวัดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามและก็ขอคำปรึกษาได้ที่ 0872271566 1 Evo Solar Cell ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ขอบคุณครับ